สวัสดีครับ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกสะเทือนวงการบันเทิงแดนมังกรนะครับ เมื่อล่าสุดก็มีรายงานว่าคู่รักพระนางชื่อดัง ต่งจื่อเจี้ยนและซุนอีก็ได้ออกมาประกาศหย่ากันแล้วนะครับ ซุนอีนักแสดงหญิงจีนวัย ยี่สิบเก้า ปี เจ้าของซีรีส์แนวโรแมนติกมากมายหลายเรื่องนะครับ กับต่งจื่อเจี้ยนนักแสดงชายจีนวัย ยี่สิบแปด ปี ที่ฝากฝีมือในผลงานทางจอเงินมาแล้วหลายเรื่อง โดยทั้งคู่ก็ประกาศข่าวแยกทางกันอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ปิดฉากชีวิตคู่ ห้า ปีลงอย่างน่าเสียดาย โดยซุนอีก็ได้โพสต์เวยปอว่า แต่ก่อนอวยพรให้พวกเรา จากนี้ไปอวยพรให้เธอกับฉัน ขณะที่ต่งจื่อเจี้ยนก็ได้โพสต์ว่า พวกเราสบายดี ทางด้านสตูดิโอทั้งสองฝ่ายก็ได้ออกแถลงการหย่าร้าง โดยระบุว่าทั้งสองตัดสินใจแยกทางกัน และก็จะเลี้ยงดูลูกด้วยกันในฐานะญาติและเพื่อนต่อไป สำหรับคู่รักซุนอีและต่งจื่อเจี้ยนนั้น ก็เริ่มเปิดตัวว่าคบหาดูใจกันเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ และก็ประกาศแต่งงานกันในปี สองพันสิบเจ็ด พร้อมกับข่าวดีว่ากำลังจะมีลูกสาวคนแรกเป็นโซ่ทองคล้องใจด้วยกัน ซึ่งในตอนนั้นทั้งคู่ก็อายุเพียงแค่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นนะครับ โดยซุนอีและต่งจื่อเจี้ยนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักของคนดังที่ได้รับความรักจากแฟนๆอย่างมากนะครับ เพราะมองว่าทั้งคู่เหมาะสมกัน โดยมักจะมีภาพหวานๆปนฮารวมไปถึงโมเมนต์ที่ทั้งสองคนซัพพอร์ตผลงานของกันและกันอยู่เสมอนะครับ เมื่อได้มีข่าวว่าซุนอีกับต่งจื่อเจี้ยนแยกทางกัน ก็ทำเอาหลายๆฝ่ายร้องไห้ และก็เสียดายไปตามๆกันเลยนะครับ จะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คนทั้งคู่สู้ต่อไปก็แล้วกันนะครับ